ดวงความรักของชาวราศีกันในช่วงนี้ ชาวราศีกัน รักเก่าๆมีโอกาสหวนคืนกลับมา ใครที่ระหองระแหงกันอยู่หรือว่าใครที่โกรธกันอยู่งอนกันอยู่แล้ว เกิดการบล็อก เกิดการลบทุกสิ่งทุกอย่างออก เพราะนั้นสตอรี่อาจจะยังอยู่ ชาวราศีกันเนี่ย ต้องบอกว่าชาวราศีนี้เป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมแหลมคมมีบุคลิกนิ่งๆแต่ชาวราศีนี้เรื่องของความรักบางครั้งมันก็เกิดการพลาดการพลั้งได้ไม่ว่าชาวราศีกัน จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การตัดสินใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังไม่จบคลิปนี้จะเคลียร์ทุกอย่างให้ชาวราศีกัน ได้จัดการกับชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้น สำหรับคนโสดที่ยังสับสนเกี่ยวเรื่องของการตัดสินใจ หรือว่าสถานะยังไม่ชัดเจน หรือบางท่านคนที่มีคู่ อยากจะขยับขยายเพราะติดในเรื่องของกฎหมายแล้วยังจบกันไม่ได้ หลายๆครั้งคนมีคู่ ได้ปฏิบัติต่อกันไม่ดี ทำให้คนที่เรารัก เสียอกเสียใจอันนี้ก็มีเยอะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันสำหรับคนที่โสดแล้วมีโอกาส ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือว่ารักผ่านออนไลน์ที่ราคาหรืออาจจะหมายความว่าเป็นเรื่องของรักทางไกล หลายหลายท่าน ข้ามพ้นทะเล นั่งเครื่องบิน หรือบางท่านอาจจะเจอกันจากการติดต่อแม่สื่อแม่ชัก อันนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์ จากการแนะนำของเพื่อน หรือว่าของญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นสตอรี่ที่ผ่านมาเก่าๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าชาวราศีนี้หลายๆครั้งมีความกังวลไม่กล้าตัดสินใจ บางครั้งก็ทำให้เรามีความสุขบางครั้งก็ทำให้เราร้องไห้ แต่หลายๆครั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะเดินออกมาแต่ก็ยังห่วงในเรื่องของ ลูกๆเพราะฉะนั้นคนโสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ อายุมากกว่าฐานะดีมีความมั่นคงในชีวิตแล้วเขาคนนี้ก็ไม่ได้มาเปล่าๆมาพร้อมการเงินที่ดี หรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีนี้จะได้เจอคนที่มี ลูกติดมาไม่เป็นไรลูกติดไม่ใช่ปัญหาแต่การปรับตัวอันนี้แหละ มันมีความสำคัญถ้า เราเข้าไปในรูปแบบที่เอาไปให้ เราจะไม่รู้สึกกดดันอะไรทั้งสิ้นเราจะไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องทำแบบนั้นเราจะไม่คาดหวังว่าเขาจะต้องให้เงินเดือนเราเท่านี้ มันจะไปในรูปแบบเขาเรียกว่าสบายสบาย อะไรที่เป็นของเราสุดท้ายจะเป็นของเราอะไรที่ไม่ไม่ใช่สุดท้ายจะถูกยึดกลับคืนหมดแล้วมันจะไปเจอคู่ของมันเอง สำหรับคนโสดนะอาจารย์บอกเลยว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นไพ่พระสังฆราชไม่ว่าจะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ก็ต้องบอกว่า เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น เรื่องของเทพเทวดา เรื่องของบุญสัมพันธ์ เรื่องของความเกี่ยวโยงณอดีตชาติ มันก็จะมีผลกับชีวิตชาวราศี กันมากๆท่านใดอยากจะไปขอพรในช่วงนี้อยากจะไป กราบไหว้องค์เทพ สำหรับเรื่องของความรักถ้าไม่พระพิฆเนศก็ต้องเป็น พระแม่ลักษมีอันนี้คือความรักโดยตรง นะเพราะฉะนั้นเรื่องขององค์เทพต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อใครทำอะไรแล้วสบายใจทำเมื่อสบายใจแล้วเราอาจจะมีในเรื่องของการใช้การจ่ายออกไป ด้วยความเต็มใจก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะเพราะฉะนั้น อะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขทำไปเถอะ เอาเป็นว่าสำหรับโชคชะตาในครั้งนี้กำลังจะส่งผลให้ชาวราศีกันย์ได้พบกับคู่ที่ สม ปรารถนาหรืออาจจะหมายความว่าได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่อดีตแต่ชาติ แล้วบางท่านอาจจะอยู่ในสถานะคนที่สอง คนที่สามถามว่าผิดหรือเปล่า สำหรับนิยามของอาจารย์ไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูก พวกเราไม่สามารถที่จะลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้หลายหลายคน ผ่านชีวิตที่ยำเปมาแล้วรู้สึกว่าอยู่กับคนคนเนี้ยมันไม่มีความก้าวหน้าเลยรู้สึกว่ายิ่งอยู่มันยิ่งแย่ว่ะอาจารย์ ยิ่งอยู่หนูไม่รู้ว่าหนูได้ผัวหนูได้ลูกลูกแม่งยังคุยได้แต่คนนี้มันเถียงตลอดเลย พลังหายไปความเป็นตัวของตัวเอง หายไป สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าตัดสินใจที่จะอยู่ต่อก็แปลว่าเราตัดสินใจถูกแล้วถ้าตัดสินใจที่จะเดินออกมาเราก็ตัดสินใจถูกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ยังกำลังลังเลอยู่ ตัดสินใจไม่ได้โทรหาหมอดู มันยังมีโอกาสที่จะสานต่อกันได้หรือเปล่าหรือว่ามันน่าจะจบแล้ว แล้วแต่เวรแต่กรรมท่านใดอยากดูดวงก็ศูนย์ เก้า สี่นะ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หกอันนี้ดูดวงโดยเฉพาะส่วนเรื่องของค่าครูต่างๆอยู่ด้านล่างนี้ ค่าครูค่าวิชาอยู่ด้านล่าง แล้วถ้าท่านใดอาจารย์ แม่ผมเนี่ยไม่รู้จะลงทุนยังไงกับผู้หญิงลงทุนที่ความโชคดีครับ ขายกระเป๋า ท่านใดอยากจะสั่งบูชากระเป๋าสตางค์สั่งรวยสั่งส่งทั่วโลกนะส่งทั่วโลก กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีกระเป๋าสตางค์สุพิชยา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย สำหรับรุ่นพรีเมียมผ่านวิธีปลุกเสกมหาเทวาพุทธาภิเษก นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้กับเรา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด สำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีเอาเป็นว่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของเทวดา ยังคงปกปักรักษาชาวราศีนี้ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกันคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของข่าวลือ นะให้ระวังในเรื่องของ การที่เราไปรับข้อมูลอะไรมาแต่อาจารย์ก็เชื่อว่าเหตุการณ์แย่ๆในครั้งนี้ จะผ่านไปได้ด้วยดีนะเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นเรื่องของชัยชนะหรือว่าบางท่าน ปรึกษา ผิดคน หมายความว่ายังไงหมายความว่าวันนี้ฉันจะเปิดร้านอาหารแต่ดันไปปรึกษาพนักงานออฟฟิศ มันก็คนละเรื่อง เพราะฉะนั้นการปรึกษาหรือว่ามีครูสักคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาให้กับเราไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ต้องดูว่า มันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า สำหรับชาวราศีกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะไหว้อาจารย์ก็บอกไปหมดแล้วนะเอาเป็นว่าในเรื่องของครอบครัว อะไรที่ไม่เข้าใจกันอะไรที่มันผิดใจกัน ให้อภัยกันเถอะ สุดท้ายแล้ว อุณหภูมิของพวกเราหรือว่าอารมณ์ของพวกเราถึงมันจะเหวี่ยงไปถึงจุดตรงนี้สุดท้ายมันก็จะกลับมาอุณหภูมิแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะเย็นเจี๊ยบแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างส่งผลให้ อุณหภูมิความรู้สึกอยู่แบบนี้ นะแต่ละวันของพวกเราไม่เหมือนกันสักวัน ร่างกายของเราก็เปลี่ยนไปทุกวันทุกวันทุกที่ตื่นมามีการเปลี่ยนแปลงเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในเรื่องของที่อยู่อาศัย อาจารย์ก็ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ก็แล้วแต่ อย่าลืมที่จะดูแล ใครคิดว่าศาลพระภูมิไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่ต้องไปทำนะอะไรที่ทำแล้วสบายใจเชื่อเถอะว่ามนุษย์ทุกคนมีสิ่งยึดเหนี่ยวลึกๆต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยว เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ การพยากรณ์ในวันนี้เนี่ยสรุปแล้วอาจารย์ดูแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นมา อะไรที่มันแย่ที่สุดสุดท้ายมันจะดีดกลับมาดีขึ้นเสมอแล้วอาจารย์อยากจะสอนอะไรกับเหล่าชายชาตรีสักหน่อยหนึ่ง ที่มีความเชื่อว่าตัวเองเป็นผู้นำในครอบครัว เป็นผู้นำที่ดีดีไหมดีพาครอบครัวเราเดินไปต่อได้โดยที่เกิดความกระทบกระทั่งน้อยที่สุดแต่มันก็มีหลายๆท่านที่มีความเชื่อว่าฉันควรจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ควบคุมโลกใบนี้ควบคุมคู่เราควบคุมลูกของเราอันนั้นคือความคิดที่โง่เขลามากเป็นความคิดที่ผิดมาก แล้วการที่เราจะคบใครสักคนหนึ่งคนที่ support เนี่ยคืออันดับแรกต้องมาก่อนเมื่อเขา support ได้นะอาจารย์บอกเลยว่าหลายๆอย่างมันก็จะเริ่ม มองชัดเจนขึ้น แล้วก็ไอ้พวกที่เข้ามาแล้วก็นินทาผัวเก่านินทาเมียเก่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เมียผมน่ะมันเหี้ยอย่างงู้นเมียผมแล้วมันเหี้ยอย่างนี้ผัวฉันน่ะมันก็ อาจารย์บอกเลยว่าคนเหล่านี้ให้ตัดทิ้งออกไปจากชีวิตเพราะสุดท้ายแล้วคนเหล่านี้ก็จะมีแต่ดราม่า ให้หลีกเลี่ยงคนที่ดราม่า รัฐบาลไม่ดีครอบครัวไม่ดีเพราะดีแม่งอยู่คนเดียว ไอ้คนพวกนี้คือคนที่ toxic เขาเรียกว่าอารมณ์เป็นพิษคำพูดเป็นพิษวิธีคิดเป็นพิษทั้งหมด อาจารย์เทพงั้นมึงก็ถูกอยู่คนเดียวอ่ะ อาจารย์เคยเหี้ยมาก่อน ขอย้อนความหลังในช่วงที่อาจารย์ เป็นนักดนตรีในช่วงนั้นถามว่ามีแฟนหรือยังมีแล้วแต่ถามว่าหยุดหรือยังกับความ แรดยัง อาจารย์ก็ยังแรดอยู่ ในช่วงนั้นต้องถือว่าอ่ะมีแฟนไหมมีแฟนแต่ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเท่าไหร่ขณะที่อาจารย์เป็นนักดนตรีอยู่ที่ ผับทั่วไปเนี่ยมันมีอยู่วันหนึ่งในช่วง ปลายฝนต้นหนาวคือช่วงเดือนตุลาเข้าเดือนพฤศจิกา อาจารย์เล่นดนตรีอยู่ที่ลานเบียร์หน้าซีคอนสยามสแควร์หน้าซีคอนสแควร์ ด้านขวาของอาจารย์เป็นร้านไก่ย่างของเจ๊อะไรจำไม่ได้แล้วควันเยอะชิบหายเลยร้องเพลงแต่ละทีใจจะขาดควันมันตีเขาหน้าแต่ก็ต้องอดทนเพื่อตังค์วันนั้นแหละ ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์ก็เล่นตามผับต่างๆจำได้ว่าเล่น สามถึงสี่ ที่สมัยก่อนยังไม่มีกฎหมาย ควบคุมเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่มียาวไปเลยพระบิณฑบาตเลยพระบิณฑบาตเมาเสร็จแป้เลยเป็นไงใส่บาตรพระตอนเช้า นี่คือสมัยก่อน อาจารย์ก็เล่นอยู่ที่ลานเบียร์ช่วงประมาณสักสองทุ่ม จำได้เลยว่า กำลังร้องเพลงพี่อู๋ธนาธรตอนนั้นพี่อู๋เนี่ยตัดผมสั้นและเกณฑ์เลย หัวใจกระดาษ อาจารย์กำลังร้องเพลงขณะที่กำลังร้องเพลงอย่าง happy เนี่ย ใจอาจารย์แม่งตกไปอยู่ที่ตะตุ่มอาจารย์มองไปทางด้านขวาของอาจารย์ที่นั่งอยู่มันจะเป็น ลานเบียร์ที่ยก step ขึ้นมาเป็นเต็นท์ เป็นชั้นสองข้างล่างเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆนั่งนั่งอยู่กับพื้นเนี่ยปกติไม่ได้นั่งปูเสื่อกินนะมีเก้าอี้ อันนั้นยก step ขึ้นมาเท่ากับเวทีพอดีขณะที่อาจารย์เล่นอยู่แล้วหันเหลือบไปเจอสาวกลุ่มหนึ่ง ชุดนักศึกษาแต่อาจารย์ไม่ได้มีความหลงใหลในเรื่องของนักศึกษานะตอนนั้นอาจารย์เรียนอยู่ไทยวิจิตรศิลป์แฟนอาจารย์เนี่ยเรียนอยู่มสวประสานมิตร ก็นั่งเขานั่งอยู่ผู้หญิงสามคนหรือสี่คนจำไม่น่าจะสามมั้ง ไปนักศึกษาเนี่ยคุ้นโคตรคุ้นเลย คุ้นมาก ก็ไม่เท่าไหร่ก็โอเคก็อาจจะมากับเพื่อนๆแต่พออาจารย์ใช้สายตาพิษเพ่งเข้าไปแล้วเฮ้ย อีกคนแม่งก็คุ้นว่ะแล้วก็คุ้นจัดด้วยนะ แล้วอีกคนล่ะไอ้เหี้ยอันนี้ก็คุ้นว่ะแล้วยังไงวะในเหตุการณ์จะไปยังไงต่อไปสมาธิมันเริ่มมันเริ่มตกใช่ไหมแต่ไม่ได้เราต้องควบคุมต้องให้ชั่วโมงการทำงานผ่านพ้นไปด้วยดีก็พยายามไม่มอง ก็ไม่ได้บ่อยๆก็นั่งกินกันหัวเราะเฮียอาจารย์งงชิบหายเลยเขาไปเอาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมานั่งดื่มนั่งกินกันได้ไงแล้วสื่อสารกันยังไงวะ ก็คิดอยู่ในใจ ช่วงนั้นอาจารย์บอกเลยว่าขอให้หมดชั่วโมงเร็วเถอะแล้วขอให้หมดค่ำคืนนี้ไปด้วยความปลอดภัยสาธุ อาจารย์เล่นดนตรีเสร็จ ก็ไม่ได้เข้าไปคุย รีบเก็บเครื่องขึ้นรถไปเล่นอีกร้านหนึ่ง แต่โชคดีที่ไม่ได้มีอะไรตามมา สุดท้ายไปเคลียร์ที่บ้านครั้งนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องยอมรับว่าก็มีความสงบพอสมควรไม่ได้ต่อต้านอะไรเพราะหลักฐานมัน เด่นชัด นิติวิทยาศาสตร์บอกว่ามึงนั่นแหละเฮีย นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันผ่านมาหลายปีจนอาจารย์เริ่มเติบโตขึ้นมากแล้ว มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์ก็ยังแรดอยู่เนี่ยประมาณสักช่วงสักสี่สิบกลางๆหน้าบ้านต้นไม้พุ่มกลางอยู่ริมรั้วอาจารย์ก็ไปแอบหลบคุยโทรศัพท์อยู่ ก็คุยไปก็ไม่ได้เสียงดังอ่ะคิดว่าเดี๋ยวเสียงเข้าหูเดี๋ยวเป็นเรื่อง ได้ยินหมดเลย สุดท้ายได้ยินหมดเลยแล้วยังไงต่อวะเนี่ย หลังจากวางโทรศัพท์เสร็จผู้หญิงหนึ่งคนยืนพิงไอ้นี่อยู่มันจะเป็นช่วงช่องประตูอ่ะที่ถูกเปิดไว้ยืนพิง กูกะแล้วไอ้เฮียกูตายแน่เลยงานนี้ในใจก็คิดลึกๆว่าเอาวันเนี้ย ไม่สวนว่ะ ลูกค้าเหรอ เนี่ยมาแล้วนะไม่ไปตรงๆนะลูกค้าเหรอตั้งคำถามมาก่อนจะน้องเงียบ พยักหน้า เรียบร้อยกันแล้วสิไปเอากันมาแล้วใช่ไหม ไม่หือไม่อือก็พูดไปพูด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 สุดท้ายเดินเข้าห้อง อาจารย์วันนั้นจำได้เลยว่าอาจารย์ไม่ได้โต้ตอบเลย สุดท้ายก็ไม่ได้เกิดการทะเลาะอาจารย์ก็รู้สึกว่าโอเคการที่เราไม่ได้โต้ตอบหรืออะไรเนี่ยถ้าผิดเราก็แค่ยอมรับผิดสิ่งที่อาจารย์กำลังจะสอนหมายความว่าไงอาจารย์หมายความว่า อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยพวกเราไอ้ลูกศิษย์อาจารย์เทพไปทำชั่วกันดีกว่าไปมีเมียแม่งไอ้เพียบเลยดีป่ะอาจารย์หมายความว่ายังไงก็แล้วแต่ ถึงเราจะถูก ไม่ใช่กรณีที่ที่อาจารย์เล่าไปนะ ถ้าเมียเขาบอกว่าเขาถูก ข้อมูลเขาอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่แต่รู้ว่าเราถูกเนี่ย ก็ให้เมียถูกไปเถอะ จะเถียงให้ตายยังไงทะเลาะวิวาทยังไงเสียงดังสุดท้ายปล่อยให้เมียชนะไป จบอาจารย์บอกเลยว่าชีวิตครอบครัวจะเดินไปต่อได้สบายสบาย ทำไมโลกใบนี้ถึงไม่ให้ผู้หญิงปกครองประเทศ ถ้าผู้หญิงปกครองพังนะ ดูง่ายๆจากการที่อยู่เป็นครอบครัว ผู้หญิงจะละเอียดละออไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวของขึ้นของขึ้นง่ายผู้หญิงอ่ะนะเพราะฉะนั้นโลกใบนี้ถึงสร้างผู้หญิงมาให้เยอะกว่าผู้ชายเป็นปกติเพราะโลกใบนี้ต้องการให้ผู้หญิงปกครองโลกใบนี้ต่อไป เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของ การบุญเนี่ย อาจารย์ก็ยังทำต่อเนื่องนะท่านใดที่ อยากจะร่วมบุญอยากจะสมทบ ทุนอยากจะร่วมบริจาคกับโครงการสะพานบุญวีลแชร์แห่งบุญในครั้งนี้อาจารย์ตั้งใจว่าจะรวบรวมเงินไปซื้อรถวีลแชร์ให้กับ ผู้ป่วยที่โรงพยาบาลแหลมฉบังในครั้งนี้ตั้งใจไว้หนึ่งร้อยคัน หนึ่งร้อยคันสำหรับปีนี้ที่โรงพยาบาลแหลมฉบัง ท่านใดอยากจะร่วมบริจาคอยากจะร่วมทำบุญก็ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า หลายๆท่านอาจจะได้ข่าวได้คราวเกี่ยวกับเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้า ขณะที่พระรวยขึ้นพวกเราคิดว่าการที่เราได้นำเงินไปทำบุญที่วัดจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตัน เงินจะไปหยุดที่ตรงนั้น เคยสังเกตไหมว่าทำไมคนรวยเจ้าสวยรวยแบบเป็นร้อยร้อยล้านพันล้านเขาถึงทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับคนป่วยทำบุญกับคนยากไร้ ถามว่าคนเหล่านั้นทำบุญที่วัดไหม เขาก็ทำแต่อาจารย์เชื่อว่าเขาเหล่านั้นคนเหล่านั้นเชื่อในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เขาไม่ได้มีความเชื่อว่ายิ่งเอาเงินไปอัดให้วัดแล้ววัดแล้วเราจะได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลาย จำไว้ว่าการที่เราได้ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์เป็นบุญสูงสุด ขณะที่เจ้าอาวาสมีเงินปั่นสล็อตโรงพยาบาลต้องการเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงอีกมหาศาล ขณะที่เจ้าอาวาส มีเงินเป็นร้อยสองร้อยล้านอยู่ในแบงก์ โรงพยาบาลที่ต้องการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ด้วยกันต้องการเครื่องช่วยหายใจ การที่เราได้ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ให้ดีขึ้นชีวิตเราก็จะดีขึ้นโดยทำโดยอัตโนมัติไม่ต้องร้องขอใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องสวดอ้อนวอนใดๆทั้งสิ้น จะกลับมาเอง นะ มันคือกระจกหรือว่ามันเป็นกฎที่มันสะท้อนแรงกิริยากับแรงปฏิกิริยามันกลับมาแบบนี้เสมอ เพราะฉะนั้นการที่เราบริจาคเงินหรือว่าทำบุญให้กับโรงพยาบาลเราได้ช่วยเหลือชีวิตอีกมากมายให้ชีวิตพวกเขาดีขึ้นเมื่อเขาเหล่านั้นชีวิตดีขึ้น เราก็ชีวิตดีขึ้นมันเป็นกฎแบบนี้ แต่อาจารย์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลิกล้างจากการทำบุญเพราะวัดก็ยังต้องการค่าน้ำค่าไฟ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องกลัวมีคนบินทำเอ่อมีคนใส่บาตรอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นมีวัดอีกมากมาย เจ้าอาวาสอีกมากมายที่ทำความดีอยู่ที่กำลังช่วยเหลือสังคม วัดที่ดูแลเด็กๆกำพร้า เจ้าอาวาสที่ช่วยเหลือเด็กยากจนช่วยเหลือคนยากจนเต็มไปหมด จะทำบุญก็ต้องเลือกอย่าเลือกแต่ว่าวัดนั้นแม่ดูรวยเหลือเกินยิ่งรวยก็ยิ่งอัดเข้าไปอัดเข้าไปก็เราก็ยิ่งจน พระก็ยิ่งรวยขึ้น พระไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องหยิบเงินเลยเลยด้วยซ้ำเพราะนั้นถ้าทำบุญถูกที่ยังไงชีวิตก็ดีขึ้น แต่ถ้าจะไปขอบุญขอพรเนี่ยขออะไรที่มันอาจารย์แนะนำว่าให้ไปขอกับเทพดีกว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้มีหน้าที่ส่งความโชคดีให้เราส่งมาเพียงหลักคำสอนให้พวกเราได้ กัดเกลา ความคิดของเรา พระพุทธเจ้าอาจจะส่งมาเป็นพันๆข้อยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วไม่เกินสิบข้อหรอกที่ใช้ได้จริงในชีวิตแล้วทำให้ชีวิตดีด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย ท่านใดอยากจะสั่งบูชาอาจารย์จัดส่งทั่วโลก กระเป๋าสตางค์เนี่ยต้องบอกว่าเปรียบเสมือนกับบ้านเปรียบเสมือนกับโรงแรม เอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา ถึงแม้ว่าวันนี้เรายังไม่มีแต่เชื่อเถอะว่ากระเป๋าจะทำบางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อถ้าเป็นเรื่องของเงิน วิธีการใช้กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องเมื่อซื้อกระเป๋าสตางค์จะไปซื้อกับอาจารย์ท่านใดก็ได้จะไปซื้อแบรนด์ระดับแสนหลักแสนหลักล้านบนโลกใบนี้ก็ตามใจ แต่อาจารย์แนะนำว่าวันแรก หลังจากที่ได้กระเป๋าสตางค์ใบใหม่มาแล้วให้รูดซิป จำไว้ว่ามันมีกฎอยู่สองกฎกฎแรกคือกฎคูณสองร้อยกระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดีเอาสองร้อยคูณ ราคากระเป๋านั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่สองต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้น วันแรกของการใช้เงินหาธนบัตรที่ใหม่ที่สุดใส่เข้าไปในกระเป๋า เอาหัวในหลวงคว่ำลงกลับแบงค์ลง ให้ใส่ไว้ในนี้ หลังจากนั้นรูดซิปกลับ ตั้งอธิษฐานจิตไม่ต้องพูดใดๆทั้งสิ้น สวด ตั้งนะโมสามจบสวดพระคาถาเงินล้านก็ได้แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เห็นแต่สิ่งที่เราต้องการอย่าไปพูดถึงหนี้สิน ให้มองเห็นชีวิตให้มองเห็นความชัดเจนของชีวิตให้หมด อยากได้อะไร อยากจะเป็นสิ่งใดให้คิดถึงแบบนี้หลังจากนั้น ให้เอากระเป๋าสตางค์ไปไว้บนหิ้งสามวันให้เงินจำ ที่อยู่ได้ เมื่อถึงสามวันแล้วเอาเงิน ไปใส่แบงค์ปกติไม่ต้องพกเงินเยอะ แล้วก็ต้องมีแบงค์ใดแบงค์หนึ่งที่ติดกระเป๋าอยู่ในวันที่เราใส่วันแรก อย่าให้แบงค์นี้หายไปเด็ดขาด นะหลังจากที่ได้ตามกฎสองร้อยแล้วก็ เปลี่ยนกระเป๋าใบใหม่ได้แล้วนะอาจารย์ต้องขอให้พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวของชาวราศีกันบารมีแห่งครูบาอาจารย์ผลบุญที่ได้สร้างมา แต่อดีตชาติชาติปางก่อนหรือว่าในชาติปัจจุบันขอให้ประตูทรัพย์ขอให้ประตูโชคชะตาประตูสมบัติจงเปิดเทวดาจงโปรดรับคำของชาวราศีกันให้ได้มีเงินล้านร้อยล้านมีแต่ความสุขความเจริญที่รักขา